สวัสดีค่ะ เราพบกับช่อง MayMixMookmix เย้ แต่ว่ามุกมิกไม่อยู่อ่ะทำไมวันนี้เรามาเปิด YouTube นะ ไม่มีอะไรทำว่าง จริงๆก็ไม่ว่างหรอก อัดคลิปมันก็ไม่ว่างแล้วจริงๆแล้วอ่ะ อืม ใช่ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องอะไร วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง Data Engineering กับอะไร จริงๆ หลายคนมีคำถามกับเรานะว่าเราเป็น Data Engineer แบบไหน แบบใดกัน เป็น Data Engineer กี่โมง จริงมีคนถามเรา เราต้องบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะเราก็เป็น a part of data engineer ละกัน เพราะว่าจริงๆ แล้วอ่ะเหมือนเราจะเป็น data engineer infrastructure เพราะว่าเราเป็นคนที่ดูแลเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ ดูแล service ดูแลแบบ database version something like that. So it have some time that I have to do some the data pipeline, like a pass from the source of the database to the destination, some kind like that. We have to transform the format of the source to be the destination format or something like that. So I just would like to say that ตำแหน่งฉันเป็นตำแหน่ง general engineer หรือพูดง่ายๆ คือวิศวะจิปาถะทำได้ทุกอย่าง แต่ไม่ดีสักอย่าง <laughs> ใครแคร์ who care I don't care จริงค่ะแค่อยากจะบอกว่าจริงๆ ฉันก็ไม่ได้เป็น engineer data engineer จริงๆหรอก ฉันแค่แบบมันแค่ในนามอะก็การเป็น data engineer ก็สนุกดีนะที่นี่ เพราะว่าเราสามารถทำได้ทุกอย่างที่อยากจะทำมึงสามารถเป็น data scientist ในตำแหน่ง data engineer ด้วยนะ Data Analyst ก็สามารถนะ เป็นได้ทุกตำแหน่งเลยจริง ๆ ที่นี่อวยสัตว์จริง อวยจริง ไม่เถียง แล้วทำไมเราถึงเลือกที่จะทำงานที่นี่ สนุกไง ความท้าทายแม่งเยอะ เยอะจริง ทำงาน แปด ชั่วโมง พัก หนึ่ง ชั่วโมง แม่งไม่ได้พักอะพูดเลย มันจะมีแบบความท้าทาย มีงานต่างๆ ที่แบบว่าไม่เคยทำมาก่อน มึงจะได้ทำจากตำแหน่งนี้ ดีชอบ ยังสนุกอยู่ ถ้าถามว่ามีเครียดไหมมีอยู่แล้ว มึงทำงาน ใครทำงานไม่เครียดมึงไม่ได้ทำค่ะนั้นอะพูดเลย ร้องไห้ไหมมีบ้าง เพราะอะไร เครียดไง เครียด ร้องไห้กินข้าวไม่ลง แต่แดกขนมเป็นตันนะบอกเลย ทุกวันนี้ก็ยังสนุกอยู่ แค่อยากจะมาเล่าประสบการณ์การเป็น Data Engineer ให้ฟังไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย.